เบิกของมาลงครับผม มาถึงตั้งแต่เที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ลงเลยครับ มาเจอทั้ง10 ล้อ มาเจอทั้งรถเทรลเลอร์ ตู้เย็น10 ล้อตู้เย็น โหลดสินค้าครับผม ไม่รู้จะได้ลงตอนไหนครับ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วครับเนี่ย หลับจน ไปตื่นหนึ่งแล้วครับ ตื่นมาก็ ยังไม่ว่างเลยครับช่อง โทรให้เข้าช่องแต่ก็ ยังเข้าไม่ได้ครับ ช่อง3ยัง เทรลเลอร์ หัวลากยังจอดอยู่ครับผมยังโหลดสินค้าอยู่เลยครับ เอาตายแล้วผม เราต้องนั่งรออยู่บนรถอย่างเงี้ยครับ รอนั่งดูเขานั่งรอเขาออก ถึงจะเข้าช่องได้ครับ ถึงจะเอาของเข้าไปลงได้ครับผม นะครับ เวลานัดหมายก็ไม่แน่นอนครับผม มาถึงก็คิดว่าจะได้ลงเลย มาจอดหลับจนตื่นสองตื่นนะครับ ชีวิตขับรถ10 ล้อตู้เย็น แต่ก็ต้องมีความสุขกับงานตัวเองครับ มีลงเร็วลงช้าลงง่ายลงไว ก็ มีบ้างครับ วันไหนไวก็ไวซะเหลือเกิน วันไหนช้าก็ต้องรอหน่อยครับ เนี่ยครับ ช่องยังไม่ว่างเลยครับ ดู12 ล้อคันนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วครับ12 ล้อคันนี้ออกไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่า ก็ยังไม่ทราบเลยครับเพราะเขาบอกให้เข้าช่อง3 12 ล้อคันนี้เขาอยู่ช่อง2นะครับ เสร็จแล้ว เดินหน้าออกแล้วไปช่อง2แต่เขาบอกให้ผมเข้าช่อง3ครับ ต้องรอก่อน ตอนนี้ก็ยังปั่นแอร์ทำอุณหภูมิอยู่ครับผม ดับแอร์ยังไม่ได้ครับ ต้องลงสินค้าเสร็จแล้วครับถึงจะดับแอร์ได้ครับ ต้องได้ลงสินค้าครับ ถึงจะดับแอร์ได้ ช่วงระหว่างจอดเราก็ต้องทำอุณหภูมิ เดินแอร์ทำความเย็นให้ได้-18 ถึง 19ตลอดเวลาครับ ไม่งั้นอุณหภูมิสินค้าของเขาหาย ยิงอุณหภูมิไม่ได้ก็ ลงสินค้าไม่ได้ครับมีปัญหาอีก โดน complain อีกครับ ขับรถแอร์นี่ไม่ใช่ว่าจะดูแลแต่รถอย่างเดียวนะครับ ดูแลทั้งแอร์ทั้งหลายอย่างอยู่ครับผม ขับรถตู้เย็น ไปแล้วครับ 10 ล้อ 12 ล้อไปแล้ว เสร็จแล้ว ดูดิว่าผมจะได้เข้าช่องไหมครับ โอเคครับผม คลิปนี้ผมขอถ่ายแค่นี้นะครับ จะลงไปติดต่อเขาอีกทีหนึ่งว่าจะให้ผมเข้าช่อง 2 ได้เลยหรือเปล่าครับ โอเคครับ คลิปนี้ขออำลาแค่นี้นะครับ ผมอุ๊สวัสดีเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ถอยรถเข้าช่องแล้วครับ ได้ลงสินค้าแล้วครับผม ตอนนี้เข้าช่อง 3 เรียบร้อยแล้วครับ สบายใจแล้วครับ คืนนี้ก็รับงานต่อได้ครับผม อาชีพขับรถครับ ถ้าได้ลงของไวก็รับงานต่อได้เลยครับผม นักล่าค่าเที่ยว อาชีพขับสิบล้อรับจ้าง เงินเดือนไม่เท่าไหร่ครับสำคัญที่ค่าเที่ยวครับผม ทำเที่ยวได้เยอะก็ได้เยอะครับผม โอเคครับ ครับผม คลิปนี้ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ ผมอุ๊เหมือนเดิมครับผม ขับสิบล้อตู้เย็นครับ สวัสดีครับผม